ก็ผมอยากขอโทษกับไอเบียร์ อโหสิกรรมให้กูด้วยแล้วกัน แต่มึงไม่ดื้อไม่รั้นมึงไม่ตายอะไรละ
รู้จักกันอยู่แล้ว
เพราะทำงานเทศบาลอยู่ด้วยกัน
ทำงานอยู่ด้วยกัน
ครับ
กี่ปีแล้วเนี่ย
ดูดหมา แล้วมันถูก มันตรวจเยี่ยวแล้วมันหนีจากโรงพยาบาล หนีจากโรงพยาบาลไม่ยอมให้ตรวจ
ไม่ตรวจ
ใช่ผอ.ส่งไปตรวจ
นี่รู้จักเขากี่ปีแล้ว กับคนตายอ่ะ
โอ้ยก็นาน
บ้านเดียวกัน
อ๋อบ้านเดียวกัน แล้วไงต่อแล้วพอเขาเดินไปหรือกลับมายังไง
ก็กลับมาอีกแต่เขาเรียกมาไอ้บีมไอ้เบียร์มึงเป็นไรมึง เป็นไรมึงมันก็เดินมาพูดโวยวายอะโวยวายต้องจะหาเรียกอ่ะ พูดงูนพูดงี้
แซวกันไปแซวกันมา
ไม่ได้แซวผม
ว่าเลย
เพราะว่ามันก็ยืนพูดอยู่นู้นทีแรกพูดอยู่นู้นเขาอย่ามาใกล้เข้า
ตรงประมาณรถอ่ะ
ครอบครัวคนตายหรืออะไรหน่อยไหมครับพี่
ก็ผมอยากขอโทษกับไอเบียร์ อโหสิกรรมให้กูด้วยแล้วกัน แต่มึงไม่ดื้อไม่รั้นมึงไม่ตายอะไรละ
โมโหที่เขาว่าหมาตัวเองอะไร
ให้หมาไม่เกี่ยวหมาแล้วมันจะเมีย
มันเป็นเรื่องอะไรอ่ะที่หลัก
ๆทำไมมึงแงอะไรเชื่อแล้ว
ต่อว่าพูดต่อว่าอะไร วันที่เกิดเรื่องเนี่ยมันมีคำพูดอันไหนที่จี้ใจเรา
จำไม่ได้มันต้องมี
อันไหนที่มันแบบว่าเจ็บใจเราถึงขั้นต้องเอาคุยกับ
ไม่แต่จำไม่ได้มันไม่หมดแล้ว
เดี๋ยวอยู่นี่เขายืนอยู่ไหนตรงนี้ใช่ป่ะเขายืนตรงนี้ เดี๋ยวเขายืนอยู่ตรงนี้
แล้วมันเข้ามา
วิ่งเข้ามาจะสู้
อ๋อเขาเห็น อ๋อหมายว่าเขาเห็นปืนแล้วเขาจะวิ่งเข้าหาแย่ง
แย่งปืน
จะแย่ง
มาผมก็ ตัดแล้วตึงหนึ่ง
นะยิงไงยิงไง ชูท่ายิงท่ายิงทำยังไง ท่านี้ไว้
เข้ามาผมก็ถอยหลังแล้วใช้ตึงหนึ่ง
แล้วเขาล้มเหรอ
ปั๊มหน้า
อ๋อล้มแล้วไง
จ่อหัวอีกที
อ๋อ
ยิงไปกี่นัดเนี่ย
สามนัด
ก็บาดแผลก็ตามนั้น
อ๋อเวลาเขาล้มแล้วก็น้าก็ซ้ำที่หัวเขาใช่ไหม
จ่อหัวยิงเลย
จ่อหัวเลย
เอาตายเลยอ่ะ
ไม่นะอาจจะต้อง นอน
กลับเข้าบ้านเลย
วัดอ่ะเฮ้ย เอาไปเอาไปเอาไป
เอามาเอาปืนมาปืนอยู่กับใคร
เอาไม่
เอามา
ฟังนะฟังทำราคา
เอาใหม่
ทำราคาไว้
พี่ไป
ค้างไว้หนึ่งนัดแรกนะนัดแรก นัดสองมินเข้ามา
ผมก็ถอยตึง
ทำค้างไว้ทำค้างไว้ก่อน
ล้ม นั่งมา
ล้มไหม
ล้ม
ล้มเอาไป ความหนึ่ง
นอนไง
ความ
ไม่ต้องเหยียบ
นอนคว่ำอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ เอาค้างไว้อย่างนี้เหรอ
ครับนี้เลย
โอเคร้อยเวร ร้อยเวรครบยัง
มาเร็ว
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ